สวัสดีครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ไตรวิทย์รัตนโรจน์พงศ์สังกัดภาควิชาจุลชีววิทยา คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี วันนี้ผมจะมานำเสนอโครงงานวิจัยนะครับในเรื่องของการพัฒนาเทคนิคการตรวจการติดเชื้อ Campylobacter jejuni และ Campylobacter coli ในไก่ ก่อนอื่นนะอยากจะเล่าเกี่ยวกับที่มาที่ไปหรือความสำคัญของงานวิจัยชิ้นนี้ก่อน โรคอุจจาระร่วงเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยเป็นโรค ที่เราพบบ่อยจากสถิติตามรายงานโรคในระบบเฝ้าระวัง ห้าศูนย์หก ของสำนักระบาดวิทยากรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขนะครับ เราพบ นะโรคอุจจาระร่วงในประเทศไทยในช่วง สองห้าหกศูนย์ ถึง สองห้าหกสอง เนี่ยอยู่อยู่ในระดับแตะนะพันกว่าคน แล้วก็เออในระดับนี้เนี่ยก็มีเคสของคนที่เสียชีวิตอยู่ในระดับหนึ่งนะครับโดยเฉพาะยังในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งการติดเชื้ออะไรล่ะที่ทำให้เกิดโรคอุจจาระร่วงในประเทศไทย เราพบว่านะครับเชื้อ Campylobacter เป็นเชื้อสาเหตุตัวหนึ่งที่ก่อให้เกิดโรคท้องร่วงและอุจจาระร่วงในประเทศไทย จากงานวิจัยของคุณพัชรินและคณะในปี ห้าสาม พบว่านะครับผู้ป่วยเด็กอายุต่ำกว่า ห้า ปีจำนวน สามร้อยห้าสิบ รายเนี่ยมีการติดเชื้อ Campylobacter เจ็ดสิบสาม รายนะซึ่งคิดเป็น ยี่สิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ โดยนะเป็นการติดเชื้อ Campylobacter jejuni ประมาณ ยี่สิบเอ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Campylobacter coli ประมาณ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในเขตภาคเหนือตอนล่าง ในปี สองห้าห้าแปด นะครับสโมสรสุขพบว่านะตัวอย่างอุจจาระของผู้ป่วยโรคท้องร่วงเนี่ยนะ สองพันห้าร้อย ตัวอย่างเนี่ยมีการปนเปื้อนเชื้อ Campylobacter jejuni ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Campylobacter coli นี่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนความชุกของเชื้อ Campylobacter ในประเทศไทยนะครับจากงานวิจัยในปี สองห้าห้าหก พบว่ามีการปนเปื้อนของเชื้อ Campylobacter ในตัวอย่างนะไก่นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งตรงบริเวณไส้ไก่ สิบเอ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บริเวณผิวหนังไก่ประมาณ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และในปี สองห้าหกศูนย์ ยังพบว่าไก่หรือว่าฟาร์มไก่นะครับในเขตภาคกลางและภาคอีสานเนี่ยประมาณ สี่ร้อยสี่สิบสอง ฟาร์ม ซึ่งคิดเป็นประมาณ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะมีการติดเชื้อ Campylobacter ซึ่งเป็นการเก็บข้อมูลในช่วงปี สองห้าห้าสอง ถึง สองห้าห้าสี่ จากการติดเชื้อ Campylobacter นะครับในฟาร์มไก่นะครับมันจะส่งผลทำให้การผลิตเนื้อไก่แปรรูปอาจจะมีการปนเปื้อนเชื้อเนื่องมาจากว่านะครับเนื้อไก่แปรรูปเนี่ยไก่จะต้องถูกส่งมาจากฟาร์มไก่เข้าโรงเชือดไก่นะเพื่อเข้าสู่กระบวนการนะครับผลิตเนื้อไก่แปรรูปถ้าเกิดมีการปนเปื้อนเชื้อ Campylobacter นะครับในระดับฟาร์มที่สูงก็อาจจะส่งผลกระทบนะครับต่อการปนเปื้อนเชื้อทั้งสองตัวนี้ในระดับการทำเป็นเนื้อไก่แปรรูปที่สูงขึ้นด้วยซึ่งอาจจะส่งผลทำให้ผู้บริโภคได้รับผลกระทบตรงส่วนนี้ทำให้เกิดอาการท้องร่วงขึ้นมาได้ดังนั้นนะครับการตรวจวินิจฉัยหรือว่าการวิเคราะห์ว่าเนื้อไก่แปรรูปหรือเนื้อหรือหรือไก่ที่อยู่ในฟาร์มเนี่ยมีการปนเปื้อนเชื้อ Campylobacter มากน้อยเพียงใด นะครับจึงมีความสำคัญเพื่อนำไปใช้ในการควบคุม แล้วก็ป้องกันการปนเปื้อนนะครับของเชื้อสองชนิดนี้ไม่ให้เกิดขึ้น แล้วก็ส่งผลกระทบต่อผู้บริโภคเนื้อไก่แปรรูป ซึ่งวิธีการที่เขาใช้กันอยู่ในการวิเคราะห์การปนเปื้อนของเชื้อ Campylobacter จะใช้วิธี Gold Standard Method ไอ เอส โอ หนึ่งศูนย์สองเจ็ดศูนย์ ซึ่งวิธีการนี้เนี่ยนะจะต้องมีการเพาะเชื้อในอาหารเพาะเลี้ยงที่อยู่ในสภาวะจำเพาะรวมทั้งขั้นตอนในการเพิ่มจำนวนเชื้อ ขั้นตอนในการคัดเลือกเชื้อในอาหาร เฉพาะแล้วก็ทดสอบการยืนยัน ซึ่งกินเวลาประมาณ สามถึงห้า วัน โดยมีต้นต้นทุนของการวิเคราะห์ประมาณ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อตัวอย่าง ดังนั้นนะครับไอเดียของงานชิ้นนี้ก็คือเราจะมีวิธีการอย่างไร หรือแนวคิดอย่างไรในการคิดค้นเทคนิคการตรวจวิเคราะห์เชื้อปนเปื้อนสองตัวนี้ในไก่หรือว่าในอาหารที่เป็นพวกเนื้อไก่แปรรูปได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็มีต้นทุนการวิเคราะห์ที่ต่ำกว่า ก็เลยเป็นที่มาของการพัฒนาเออเทคนิคที่เรียกว่า ไอ เอ็ม เอส เอ็ม พี ซี อาร์ เอส เอ เกิดขึ้น โดย ไอ เอ็ม เอส ย่อมาจากคำว่า Immunomagnetic Separation ส่วน เอ็ม พี ซี อาร์ ก็คือ Multiplex พี ซี อาร์ ซึ่งเทคนิคนี้เนี่ยนะครับที่เราพัฒนาขึ้นเนี่ยใช้เวลาในการวิเคราะห์เนี่ยประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมง โดยไม่จำเป็นจะต้องมีขั้นตอนของการ enrichment แล้วก็ไม่มีการเพาะเลี้ยงเชื้อแบบที่ใช้ทำกันอยู่ใน Gold Standard Method และก็มีต้นทุนในการผลิตนะครับ ซึ่งคาดว่าประมาณ สองร้อย บาทต่อตัวอย่าง ผลงานวิจัยแล้วก็ต้นทุนในการผลิตนะครับ ขอนำเสนอเป็นทั้งหมด สาม นะขั้นตอนก็คือขั้นตอนที่หนึ่งก็คือในเรื่องของการเตรียมอนุภาคแม่เหล็ก อนุภาคแม่เหล็กที่ใช้ในการพัฒนาชุดทดสอบชิ้นนี้เนี่ยนะครับเป็นอนุภาคแม่เหล็กที่เราสังเคราะห์ด้วยเทคนิค Polyol ซึ่งมีความเป็นแม่เหล็กที่สูงมากนะครับสามารถถูกแยกได้ง่าย ถูกแยกได้รวดเร็วด้วยแม่เหล็กนีโอไดเมียม ขณะเดียวกันอนุภาคแม่เหล็กก็มีขนาดที่เล็กในระดับนาโนเมตรนะทำให้พื้นที่ผิวของอนุภาคแม่เหล็กนี่สูง แล้วก็มีประสิทธิภาพในการจับเชื้อเป้าหมายได้สูงขึ้น ต้นทุนในการผลิตอนุภาคแม่เหล็กก็ไม่สูงมาก สามารถผลิตได้ในปริมาณที่มาก แล้วก็การนำมาใช้ก็คือใช้ในระดับสเกลที่ต่ำ นอกจากนั้นนะครับ การลดการใช้แอนติบอดีที่เป็นการค้านะก็คือเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในงานวิจัยชิ้นนี้เนื่องมาจากว่างานวิจัยชิ้นนี้เนี่ยนะครับพยายามที่จะผลิต polyclonal antibody นะที่มีความจำเพาะกับเชื้อ Campylobacter jejuni แล้วก็ Campylobacter coli โดยอาศัยเทคนิคทางด้าน Immunobioinformatics ร่วมกับเทคนิคทางด้าน ดี เอ็น เอ Recombinant Technology จนเราได้ polyclonal antibody นะที่ชื่อว่า anti เอ็ม อี เอ พี เอ บี เกิดขึ้น เมื่อมีการนำเอาแอนติบอดีที่เราผลิตขึ้นเชื่อมต่อกับอนุภาคแม่เหล็ก เราสามารถเชื่อมต่อได้โดยอาศัยวิธีการที่ง่ายนะครับ ไม่ซับซ้อนและประสิทธิภาพในการสูงนะครับในการจับกับเชื้อเป้าหมายได้ดี แพลตฟอร์มของการผลิตอนุภาคแม่เหล็ก แล้วก็การเชื่อมติดกับแอนติบอดีเนี่ยมันจะเป็นแพลตฟอร์มที่สามารถถ่ายทอดทางเทคโนโลยีได้ โดยการปรับเปลี่ยนชนิดของแอนติบอดีเมื่อต้องการเปลี่ยนเชื้อแบคทีเรียเป้าหมาย ซึ่งวิธีการนี้เนี่ยเป็นวิธีการที่เราทำได้ในห้องปฏิบัติการของเราอยู่แล้ว ด้วยวิธีการแบบเดิม ซึ่งสามารถทุ่นค่าใช้จ่ายตรงส่วนนี้ได้ อนุภาคแม่เหล็กที่ใช้ในการเอ่อตรวจเชื้อเป้าหมายเราใช้เพียง ยี่สิบถึงสี่สิบ ไมโครกรัมเท่านั้น ในการตรวจจับเชื้อ Campylobacter jejuni แล้วก็ Campylobacter coli แล้วก็การจับก็ใช้ระยะเวลาอันสั้นประมาณแค่หนึ่งชั่วโมง เมื่อเราทำการจับเชื้อสองตัวนี้ได้ โดยอาศัยอนุภาคแม่เหล็กแล้ว เราก็สามารถจำแนกชนิดของเชื้อทั้งสองตัวว่าเป็นตัวใดตัวหนึ่ง โดยอาศัยเทคนิคทางด้าน Multiplex พี ซี อาร์ เข้ามาช่วย ซึ่งเป็นการยืนยันผลในขั้นตอนสุดท้าย และก็เทคนิค Multiplex พี ซี อาร์ เนี่ยเป็นเทคนิคที่มีความยืดหยุ่นสูง สามารถที่จะปรับเปลี่ยน primer ที่ใช้ในการวิเคราะห์เชื้อเป้าหมายได้ เช่นเดียวกันกับการปรับเปลี่ยนชนิดของแอนติบอดีในการวิเคราะห์เชื้อเป้าหมายตัวอื่นๆได้ด้วยเช่นเดียวกัน ผลงานวิจัยและก็ต้นทุนในการผลิตนะครับ แสดงในตารางที่หนึ่ง พบว่านะครับการเตรียมอนุภาค Anti เอ็ม บี เอ เอฟ เอ็ม เอ็น นั่นก็คือเป็นการนำเอาโมเลกุลของแอนติบอดีที่เราผลิตขึ้นนะครับ เชื่อมติดอยู่กับอนุภาคแม่เหล็กที่เราเตรียมเนี่ยจะมีค่าใช้จ่ายประมาณ สี่สิบสาม บาทต่อตัวอย่าง ขั้นตอนของการทำ ไอ เอ็ม เอส เนี่ยอยู่ที่ สาม บาทต่อตัวอย่าง แล้วก็ขั้นตอนในการทำ Multiplex พี ซี อาร์ อยู่ที่ หกสิบสอง บาทต่อตัวอย่าง ก็คือรวม หนึ่งร้อยแปด บาทต่อตัวอย่าง เมื่อเรากำหนดนะชุดวิเคราะห์ที่เราพัฒนาขึ้นนะหนึ่งชุด ถ้าเกิดต้องการ หนึ่ง ชุดของเราวิเคราะห์ ห้าสิบ ตัวอย่าง ดังนั้นต้นทุนของการผลิตก็คือเท่ากับ หนึ่งร้อยแปด คูณ ห้าสิบ ตัวอย่าง ก็คือตกประมาณ ห้าพันสี่ร้อย บาท ถ้าเกิดเราต้องการจำหน่ายนะครับ เราก็อาจจะคิดการจำหน่ายเนี่ยนะครับ ห้าสิบ ตัวอย่างที่ตรงส่วนนี้เนี่ยเป็น แปดพัน บาทนะครับ ซึ่งราคาในการจำหน่ายตรงนี้เนี่ยจะเป็นราคาเท่าไหร่เนี่ยเราสามารถกำหนดได้ อาจจะให้สูงกว่านี้ก็ได้ ดังนั้นต้นทุนในการตรวจวิเคราะห์เชื้อหนึ่งตัวอย่างนะที่ราคา แปดพัน บาทของชุดตรวจ ห้าสิบ ตัวอย่างนี้ก็คือเท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท แต่ถ้าเรามีกำลังในการผลิตชุดวิเคราะห์ในระดับที่ใหญ่ขึ้นนะครับเอ่อต้นทุนในการวิเคราะห์เชื้อต่อหนึ่งตัวอย่างเนี่ยก็คือจะต่ำลง ในแง่ของ user user ที่นำเอาชุดทดสอบของเราไปใช้เนี่ยนะครับจะต้องมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ในการวิเคราะห์หนึ่งตัวอย่างนะก็คือคิดมาอยู่ในตารางที่สองก็คือชุดวิเคราะห์เชื้อด้วยเทคนิค ไอ เอ็ม เอส พี ซี อาร์ นะซึ่งประกอบด้วยนะน้ำยาวิเคราะห์ทั้งหมด ห้าสิบ ตัวอย่างในราคา แปดพัน บาท ก็คือตกตัวอย่างละ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท แต่ว่า User อาจจะต้องมีการเตรียมนะครับ agarose gel electrophoresis ซึ่งคิดค่าใช้จ่ายในส่วนนี้เนี่ยเป็น ยี่สิบหก บาทต่อหนึ่งตัวอย่าง รวมทั้งค่าไฟฟ้าแล้วก็เครื่องมืออื่นๆ อีก สามถึงสี่ บาทต่อ ห้าสิบ ตัวอย่างนะรวมทั้งหมดซึ่งเป็นค่าใช้จ่ายที่ user นะต้องจ่ายก็คือตกประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบหก บาท ส่วนผลประโยชน์จากงานวิจัยแล้วก็ผลกระทบที่ได้รับ ก็คือเทคนิคนี้เนี่ยที่เราพัฒนาขึ้นเนี่ย สามารถนำไปใช้ตรวจการปนเปื้อนเบื้องต้นนะครับของเชื้อ Campylobacter jejuni แล้วก็ Campylobacter coli ได้ในระดับฟาร์ม กระบวนการตัดแต่งเนื้อสัตว์หรือผลิตเนื้อสัตว์สดแล้วก็แปรรูป นอกจากนั้นยังส่งผลกระทบให้เกิดความเชื่อมั่นในด้านความปลอดภัยทางด้านอาหารต่อผู้บริโภค โดยการลดอัตราการเจ็บป่วยด้วยโรคต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งโรคอาหารที่เป็นพิษที่มาสาเหตุมาจาก Campylobacter jejuni แล้วก็ coli แล้วก็ผู้ประกอบการด้านเนื้อสัตว์เนี่ยเพื่อการส่งออกสามารถนำเนื้อไก่แปรรูปนะครับส่งออกในต่างประเทศได้เร็วขึ้นนะครับ เพราะว่าวิธีการในการตรวจวินิจฉัยการปนเปื้อนของเชื้อสองตัวนี้สามารถทำได้เร็วขึ้นนะทำให้โอกาสในการส่งออกเนี่ยสามารถส่งออกนะเนื้อไก่แปรรูปไปยังต่างประเทศนะครับได้มากขึ้น สุดท้ายขอขอบคุณนะครับทางสวกนะครับที่ เอ่อให้โอกาสสนับสนุนทุนนะครับงบประมาณในการทำวิจัยชิ้นนี้นะครับให้กับทีมผู้วิจัย และขอขอบคุณนะครับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีโดยเฉพาะอย่างยิ่งภาควิชาจุลชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์นะครับที่อนุเคราะห์สถานที่รวมทั้งเครื่องมือทางด้านวิทยาศาสตร์ต่างๆ เพื่อให้งานชิ้นนี้เนี่ยประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีขอขอบคุณมากครับ